ตอนนี้เราก็ทดสอบน้ำหนักให้กับรถ Revo Z Edition นะครับ คันนี้ลูกค้ามาเติมแหนบนะครับ เนื่องจากแหนบของลูกค้านั้นรับน้ำหนักได้ที่ 2 ตันกว่าๆนั่งเพลาไปแล้วครับนะฮะ เราก็จัดการเติมแหนบให้ใหม่นะครับ เติมแหนบ 20 มิลข้างละ 2 แผ่นก็คือ 2 ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ดึงแหนบเก่า 12 มิลออกนะฮะ ตอนนี้แบกน้ำหนักที่ 4 ตันครับ ยังไม่นั่งเพลาครับ โอ้โห รถสมัยนี้ก็ต้อง 4 ตัน 4 ตันครึ่งกันนะ อย่าให้นั่งเพลานะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าเกิดนั่งเพลาก็ไม่ดีนะครับ แต่คันนี้นะครับ ซึ่งเขาใส่ล้อเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวขอดูนิดนึง จะเป็นล้อ 14 ครับนะฮะ สามารถตัดลูกยางได้นิดนึง ประมาณ 1 นิ้วก็ตัดได้นะครับ ตัดลูกยางได้ประมาณ 1 นิ้ว แล้วก็ให้ล้อขึ้นไปอีกได้ หรือว่าจะให้มีช่วงยืดหยุ่นอีกได้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะทดสอบน้ำหนักที่ 4 ตัน 5 ครับ ลูกค้าทำรถแล้วก็อยากจะเห็นว่ารถตัวเองเนี่ยแบกได้ไม่นั่งเพลาล้อไม่ติดซุ้ม อยากเห็นเราก็จัดให้ครับ เติมแหนบเข้าไป 20 มิลข้างละ 2 แผ่นนะครับรถลูกค้ามาเป็นแหนบ 6 ล้อมาแล้วแหนบความกว้างประมาณ 7 เซนนะครับ ตอนนี้ 4 ตันแล้วไม่นั่งเพลาตอนแรก 2 ตันกว่านั่งเพลาอ่ะโอเค เป็นการเติมแหนบให้นะครับสำหรับรถ Revo Z Edition ครับ จัดไปครับ อยากแบกเท่าไหร่ อยากเสริมแหนบเท่าไหร่ ติดต่อมาที่อู่ปาริชาติเพลาลอยครับ เสริมแหนบแล้วก็ทดสอบน้ำหนักกันนิดนึง อยากเห็นนะฮะว่าแบกได้ที่เท่าไหร่ล้อติดซุ้มไหมนั่งเพลาไหมจัดให้ดูเลยครับ ไม่ต้องคาใจครับ <laughs> โอเค ตอนนี้เรากำลังจะหย่อนน้ำหนักที่ 4 ตันครึ่งครับ อ้าวถอยครับ เราเทน้ำหนักที่ 4 ตัน 5 แล้วนะครับนะฮะสามารถตัดลูกยางได้ประมาณ 1 นิ้วนะครับสำหรับรีโวล้อ 14 นะฮะ จุดลูกยางนั่งเพลาก็จะใกล้นะครับ ไม่ถึงขนาดนั่งเหลือนิดนึงครับ เหลือแค่ช่องลมมองเห็นนะครับ ทั้งสองด้าน เพิ่มแหนบเข้าไปนะครับ เพื่อจะให้รับน้ำหนักได้ประมาณ 4 ตันกว่า ปกติแล้ว ลูกค้าปกติแล้วลูกค้าบรรทุกเกิน 4 ตันครึ่งไหม
ไม่เกินนะครับ
limit ที่พื้นใส่น้ำหนักที่เท่าไหร่
3 ตัน 5
3 ตันกว่าอ๋อแต่ตอนนี้ก็คือเกินมาได้เป็นตันเลยนะเนี่ยโอเคนะถือว่า4 ตัน 5แล้วลูกยางแค่ปิ่มๆเกือบถึงเพลาถือว่าพอใจนะโอเคจบนะ <laughs> จะได้ไม่ต้องคาใจนะว่าเฮ้ยแบกได้เท่าไหร่วันนี้มาทำแหนบที่อู่ปริชาติเพลาลอยนะครับแล้วก็แบกให้ดูเลยนะฮะ4 ตันครึ่งครับก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับสำหรับทรงนี้ Revo Z Edition ครับนะเสริมแหนบ 20 มิลเข้าไปเพิ่มข้างละ 2 แผ่นจากการคำนวณแล้วก็เพิ่มแหนบเข้าไปรถลูกค้าก็บรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้นโจทย์คันนี้มาคือการรับน้ำหนักได้แค่ 2 ตันกว่านั่งเพลาแต่ตอนนี้เราทำให้ใหม่แล้ว 4 ตันครึ่งไม่นั่งเพลาครับแบกได้ครับโอเคขอบคุณมากๆครับ และนี่ก็คือช่วงล่างเวลารถเบานะครับคันนี้ทำแหนบดัดโค้งนะครับเพื่อต้องการรับน้ำหนักได้มากรับน้ำหนักได้เยอะ4 ตันครึ่งใส่ได้ครับไม่นั่งเพลา ช่วงล่าง แน่นมากครับสำหรับรีโวฮะคันนี้ นี่ครับช่วงล่าง เราเสริมแหนบ 20 มิลเข้าไปข้างละ2แผ่นนะฮะดัดโค้งให้เข้ารูปเขาส่งกับแหนบตัวเดิมของเขานะครับ รับน้ำหนักได้ เยี่ยมเลย นี่ก็ดู เพลาที่เป็นเพลาอะไหล่นะครับเพลาอะไหล่มีติดรถไว้ก็ดีนะครับแต่อันนี้ใส่ไปแล้วมันติดมันเข้าไปไม่สนิทก็ยังงงว่ามันเป็นเพราะอะไรถึงเข้าไปแบบไม่สนิท น็อตล้อ บล็อกถอดล้อเพลาอะไหล่นะครับแม่เหล็กดูดเพลาเนี่ยก็ต้องหาติดรถไว้นะ ถ้าเราไปวิ่งงานสายบรรทุกเนี่ยบางทีเราไม่มี เพลาข้างอย่างเงี้ยนะฮะเวลาเพลาข้างขาดอันนี้งานเข้าเลยนะฮะ โอเคลำนี้ก็ส่งงานครับเป็น20มิลข้างละ2แผ่นเติมเข้าไปนะครับก็คือ2ชิ้นนี้ ใส่20มิลเข้าไป ช่วงล่างก็จะ ชิดนิดนึงเพราะเขาต้องการรับน้ำหนักให้ไวนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่แหนบเยอะสักเท่าไหร่ เพราะว่าไม่อยากให้ช่วงล่างต่ำถ้ารถเข้าไร่เข้าสวน เข้าตามที่ขรุขระอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่เขาจะเซ็ตรถทรงสูง เซ็ตรถทรงสูงเพื่อให้เข้าง่ายครับถ้าเซ็ตรถทรงต่ำหรือว่ารถเตี้ยแหนบเตี้ยขึ้นมาเนี่ย จะทำให้รถ เดินทางลำบากในขณะที่ทางมันขรุขระนะฮะโอเคก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ